สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนป่ะ พอตอนเย็นๆก่อนลูกสาวกับกทมพาแม่เดินตลาดนะคะ มีอะไรมั่งเราไปดูกันนะ ตลาดตอนเย็นใกล้บ้านนี่ค่ะ ตลาดใกล้บ้านนะคะ 2 กิโลนะคะ ไปดูกันค่ะ ตลาดยามเย็น ยามเย็นๆแถวบ้านเรามีอะไรมั่งไปดูกันเลยค่ะ มันก็มีตลาดเหมือนทั่วๆไปนะคะทุกท่านค่ะ ไปกันค่ะ ไปกันค่ะ มีอะไรมั่ง survey ค่ะ survey เลาะรอบๆบริเวณตลาดไปกันจ้า อันนี้ลานนะลานโล่งๆนะทุกท่านค่ะ ลูกสาวก็ไม่โอเคนะ ไม่วอรอบนี้ว5นะ ไปดูกันนะคะ บอกแม่ให้เป็นส่วนตัวได้ไหม หนูพามาเดินนะ เอาแม่มาจ่าย แม่อยากซื้ออะไรซื้อประมาณนั้น แต่แม่ก็ไปหาซื้อ มีแค่ฝรั่ง 1 กิโลเนาะ แล้วก็ซื้อแชมพูสระผมหนึ่งคู่ เขาแถมให้นะหนึ่งแพ็คถูกมากนะ แล้วก็อะไรเนาะสบู่แค่นั้นแหละนอกนั้นก็เดินไปนะ เดินคนละทิศละทางนางไม่โอเค แล้วก็แยกไปที่หนึ่งเนาะ อันไหนที่นางให้ปล่อย เราก็ปล่อย อันไหนที่นางไม่ให้ปล่อย เราก็ไม่ปล่อยนะคะทุกท่าน ไปดูกันนะคะว่ามีอะไรมั่งเนาะ ไปกันค่ะ แต่ตอนเนี้ยรอบทิศนะ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาไปนะ เลี้ยวขวาเดินไปให้ทั่วๆมุมนะ ตรงนี้มันเด็กนิคมเยอะเนาะ คนมาเช่าบ้านเช่าอะไรเยอะแยะทุกท่านค่ะ ก็พากันเดินไปให้ทั่วๆแล้วกันเนาะ ไปค่ะต่างคนดัก มีกับข้าวติดมือคนละถุงสองถุงคนละหิ้วสองหิ้วประมาณเนี้ยเนาะ นี่ผลไอ้ฝรั่งเนี่ยตอนนี้เรายังไม่เอานะ เราเดินผ่านก่อนนะ หมายไว้ก่อนนะ จองไว้ก่อนนะ เดินผ่านไปค่ะ ผ่านไปผ่านไป มันก็อดซื้อไม่ได้นะ ที่ชอบที่สุดคือฝรั่ง ชอบกินฝรั่งเป็นชีวิตจิตใจว่างั้นเถอะ กรอบนะ กิมจูนะของกิมจู มีทับทิมมีอะไรหลายๆอย่างแต่เราก็หยิบเอาอย่างเดียวนะ แล้วก็เตลิดไปใน ซูเปอร์มาร์เก็ตตรงข้างๆซื้อแล้วพอดีพายุมากลับเลย <laughs> มีพายุมาฟ้าเปลี่ยนสีเมื่อวานนี้ตกใจนะก็ไม่ได้หยิบกล้องเลยทุกท่านค่ะ ตลาดก็มีหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยร้านเนี่ยเรียบร้อยนะเป็นผ้าเช็ดตัวนะมัน เรียบร้อยเรียบร้อยราคาก็ไม่แพงนะ ตรงเนี้ยตลาดเนี้ยคน ตลาดนิดเดียวนะแต่คนเยอะมาก เพราะมันอยู่ในละแวกหอพักเนาะหอพักมีเยอะแยะมากแถวเนี้ย ดูนะตลาดอยู่ตลาดสดอยู่ข้างในนิดหนึ่งไม่กว้างค่ะไม่กว้าง ไม่กว้างค่ะ ประมาณ สัก1 ไร่ประมาณนั้นนะก็สร้างนู่นสร้างนี่ก็เหลือพื้นที่นิดเดียวติดถนนนะ ก่อนจะเข้าไปเทศบาลบ้านกลางอันนี้เขตบ้านกลางนะมาเขตติดต่อกับบ้านเราเนาะ ไปดูกันเลยนะคะ เราเก็บมาแค่นี้แหละทุกสิ่งทุกอย่างพอได้ตรงนี้เราก็กลับกันเลยนะแค่นั้นเอง มาลูกพาไปเดินชอบว่านาง ชอบเดินตลาดนะ แต่คราวที่แล้วตลาดวันอาทิตย์เช้าตู่นะนางตั้งใจจะไปเอาไปมาเอ้า ได้เวลาจะกลับเฉยแล้วก็เลยกลับไปซะเลยประมาณนี้นะ ได้เวลากลับกทมนางก็พอดีมีรถไปส่งนางก็ไปเลยประมาณนั้นนะเนาะ มาทุกครั้งก็นั่นเลยต้องให้ไปรับไปส่งนางนะประมาณนี้ ไปกันยาวๆค่ะไปกันเลยจ้า ไปก็ไปไปก็ไปเดินให้ทั่ว ไปกันไกลๆเลยจ้า ไปโลดไปโลดประมาณนี้นะคะ เลี้ยวไปละเดินไปให้ทั่วนะ เดินไปทั่วๆเลย เริ่มแล้วค่ะเริ่มเจออาหารละ มีทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ นี่มีผลหมากรากไม้เห็นไหมเครื่องไหว้พระไหว้เจ้าที่เจ้าแดนมีนี่หมด แล้วเพื่อนก็ขายดอกไม้สดอยู่ข้างหน้านะมาเอานี่ประจำนี่ก็ร้านผลไม้ด้วย ตรงนี้เป็นร้านผลไม้นะ นี่บางทีเรารีบๆสำนักงานเราก็ไปซื้อตรงนี้เรามารีบๆนะแว้นมาขาประจำนะ จะซื้อบ่อยมาก คือมันถูกอะตรงนี้แพ็คละ20 บาท20 บาทเนี่ย เดินผ่านไปแล้วพอดีหลานชายขายขนมครกตรงเนี้ยเมื่อวานนี้ไม่เห็นอ๋อถ้าเป็นวันตลาดนัดนางจะไม่อยู่แต่ถ้าปกติตอนเย็นอะ แต่ถ้าเป็นเสาร์แล้วก็วันอังคารนางจะไม่ได้เพราะว่า มีเจ้าที่ขาประจำอะมานั่งประจำเนาะแต่นางก็อยู่ทุกวันแหละ ยกเว้นวันเสาร์กับอาทิตย์นางจะไม่ได้ขายประมาณนั้นอะ ถ้าวันไหนเจ้านั้นไม่มาเขาก็แบ่งที่กัน สุดท้ายท้ายสุดเหมือนดูเหมือนว่าจะนั่งประจำแล้วนะ ประมาณเนี้ย ให้หลานสะใภ้ไปนั่งนะ นี่ไงเพื่อนขายตรงเนี้ย เหมือนกัน สองพี่น้องเนี่ย ขายตรงเนี้ยนะ ไม่ได้ทัก วันนี้ไม่ได้ทัก ไม่ค่อยมีเวลา เดินผ่านตะเลิดไปนะนะสองพี่น้อง นี่มีทั้งผลไม้ มีธูปเทียน มีหมดละอันนี้ก็เหมือนกัน มีผงมาลงมาลัยนางนั่งร้อยเองอะไรเองตรงเนี้ยนะ นี่ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ ประจำเช้ามืดนะนางจะมานาก่อนนะนี่ นางจะมาเนี่ยคนใกล้บ้านเรานี่แหละนั่นเลย มีทุกสิ่งทุกอย่างนี่หมด ขนมมีมะพร้าว มีทุกสิ่งทุกอย่างเนาะเราซื้อตรงนี้เนี่ย ดอกไม้ของนาง เดี๋ยวดูนะ ลูกสาวบอกแม่ ปิดกล้องเดี๋ยวนี้นะ ปิดกล้องเดี๋ยวนี้นะ เราก็ยังไม่ปิดเนาะเราอยากได้บรรยากาศอย่างนี้เดี๋ยวเราไปเก็บเองก็ได้ เดี๋ยวเราจะไปเก็บเอง เวลาเดี๋ยวก็เราเดินไปเก็บอีกต่างหาก จะได้บรรยากาศตรงนี้นะกับข้าวที่ว่าขายเป็นถุงเป็นถุงเรายังไม่ได้เดินไปข้างบนเลยนะ อันนี้เป็นตลาดนัดก็เข้ามากันขาจรเนาะมานั่งตรงนี้ อันนี้ประจำเนาะอันนี้ในตลาดข้างในเรายังไม่ได้ไปส่องเลยนะ ยังไม่ได้ไปส่องข้างในนี่เราเลาะบริเวณข้างนอก ข้างนอกเฉยๆเนาะตรงที่มีลาน ที่เขาเดินออกมานะคือตลาดข้างในจะมี อาหารเป็นถุงอาหารสำเร็จจะประมาณนี้เนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างมาตรงนี้หาซื้อกับข้าวกันหมดแหละตรงนั้นค่ะ โน่ ตอนนี้ไปเรื่อยๆนะ ตอนนี้คาราคาซัง กับลูกสาวนะเราก็แยกกันเลยแหละทีนี้ พอแยกเลยนางก็ จำอ้าวจำอ้าวไปข้างหน้าเรางงมากเลย เดี๋ยววันหลังเราไปเก็บไว้ก่อนเนาะเวลานางจะนั่นมาเราไม่ต้อง เวลานาง มาหาเราเราจะได้ไม่เก็บไปเที่ยวกับนางแบบ สไตล์แบบ ชิวๆอะ ทะเลาะกันอยู่เรื่อยนี่เลย ถ้านางไม่ปล่อยไม่ปล่อยนะ แต่มีหนึ่ง EP นะเดี๋ยวเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์กันนะ ฟังนะคะ อันนี้รอบนอกนะทุกท่านอันนี้รอบนอกนะ ตอนนี้เราเลาะไปนะเลาะไปเดี๋ยวไปเจอนะ ไปเจอพวกทอดพวกขนม บ้านๆนะไปดูนะ นี่เลย อันนี้ก็ยังอยู่ในเขต ข้างในอยู่เนาะประมาณเนี้ย เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาดิเดี๋ยวเราเลี้ยวขวาไปนะ มีไส้กรอกไส้เกิกอันเนี้ยฝั่งเนี้ยเป็นตลาดนัดฝั่งซ้ายมือจะเป็นตลาดประจำทุกวันนะ ไปดูกันนะคะ ไปดูกันค่ะ ไปพร้อมๆกันนะคะ EP นี้เราจะพาเดินตลาดเลาะตลาดนะคะ เราไม่กล้าส่องหน้าเขาเนาะไม่กล้ายกกล้องให้ส่องหน้าเขานะ เนาะประมาณนี้ก็พาเดินเลาะไป เป็นตลาดนัด อันนี้ก็จะเป็นย่านนิคมนะคะลูกท่าน ย่านนิคมอุตสาหกรรมผู้คนจะพลุกพล่าน ตอนนี้ก็ประมาณเท่าไหร่เย็นแล้วนะอีกนิดหนึ่งถ้าสมมติว่าอีกชั่วโมงไปข้างหน้าคนเยอะ คนจะเยอะมากนะแต่ตอนนี้ก็เรื่อยๆอยู่ประมาณนี้เนาะ นี่เลยเห็นไหมเริ่มละ เริ่มแล้วค่ะเริ่มแล้วไส้กรอกอีสานอันนี้เลยเดี๋ยวก็เราเลี้ยวขวาไปเลยนะ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาไป มีทุกสิ่งทุกอย่างแหละ ตรงนี้มันเป็นย่านหอพักเนาะ หอพักเยอะมากนี่ทุกสิ่งทุกอย่างเห็นไหม ทุกสิ่งทุกอย่าง เลี้ยวขวาไปแล้วนะ นี่ผู้คน มาจับจ่ายกันแล้วโซนนี้คนเยอะ โซนเนี้ยเยอะ เพราะมันซอยมันมีซอยหน้าซอยหลังไง ก็รีบๆเดินนะประมาณนี้นะ นั่นเลย นั่นเลยคือตัวอะไรไม่รู้ ไปเถอะยาวๆนี่แกงไหมแกงไหมเนี่ยใส่ข้าวตักใส่ถาดอย่างนี้นะ น่ากินนะบางครั้งก็หมดเลยบางถาดก็หมดแล้วนะไม่รู้แกงอะไร หมดแล้วหมดเลยประมาณนั้นนะเดี๋ยวเราไปส่องนะเราไปส่องนู่น ไม่ได้ดูชัดๆนะลูกรีบโอ้อันนี้ขาไก่ บาทาไก่นะประมาณนี้เอ้าไม่ได้ส่องแล้วแค่นั้น เดินผ่านแค่นั้นนางเล่งเลย จะอ้อมนะตรงไปตรงไปแล้วก็อ้อม เลี้ยวเดี๋ยวเราตรงไปเรื่อยๆเรื่อยๆอันนี้หันหลังกลับ พอนางเมื่อกี้นางเดินผ่าน ไปค่ะไปค่ะ ไปละนู่นไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เดินหน้าต่อค่ะ เดินไปค่ะนู่นค่ะ ออกค้าแม่ขายขายกันจัง ผู้ใหญ่ มาทั้งครอบครัวแหละเนาะเพราะมันเป็นตอนเย็น ตลาดนี้จะเริ่มตั้งในประมาณสัก3 บ่ายโมงบ่ายสองอ่ะบ่ายโมงบ่ายสองเขาก็เริ่มมาตั้งร้านกันแล้วนะ รอบนอกเฉพาะรอบนอกนี่ขนมนมเนยเห็นไหม ตอนนี้ตรงไปแล้วนะเลี้ยวขวานะเดี๋ยวเราจะเดินไปเดินมาเราไปเลี้ยวซ้าย หันหน้าหันหลังเก็บภาพแบบนี้นะ ก็เลี้ยวซ้าย เซอร์เวย์ตรงเนี้ยอันเนี้ยเนาะอันเนี้ย ขากลับก็จะส่องอีกทีเอ้าเราถ่ายไปแล้วนี่เราก็เลยเดินผ่านมาประมาณนี้เนาะ จะขากลับจะชิวๆนะทุกท่าน ขอบคุณเลยขอบคุณค่ะทุกไลค์ทุกเลิฟนะคะ พาชมอันนี้ของหวานของหวานก็น่ากินน่ากินถุงละ10 บาท10 บาทนะคะ ไม่แพงนะถุงละ10 บาท10 บาท10 บาท จะประมาณนี้ นี่เลย เห็นไหมทุกสิ่งทุกอย่างน่ากินหมดเลยนะ นี่น่ากินมากมากมีปลาด้วย ปลามีตั้งเท่าไหร่30 20 บาท20 บาทถึง55 บาทเห็นเขาบอกเมื่อวานเนี่ยนะ เราก็ไปแอบส่อง แม่ค้าคนนี้แหละที่ขายน้ำหวานนี่แหละเขาบอก เราก็ไปส่องดู นู่นเลย ไม่กล้าส่องโอ้ยหาวเสียมารยาทขอโทษที นี่แหละมันหมดแรงพอหมดแรงก็ไปเลยนะ ไปก็เดินต่อค่ะเดินต่อ ไปยาวๆเลยนะไปกันแบบยาวๆเลยนะ ไปโลดไปโลด พอเราอ้อมซ้ายมาโอ้โห ลูกสาวบอกแม่ดื้อ ตานี้ตานางเขียวปัดเขียวปัดเลยพี่น้องจ้ะ เขียวปัดเขียวปัดเลยนะนี่แหละเดี๋ยวไปซื้อไอ้ ข้าวแตนเนาะข้าวตังเนาะข้าวตังแบบธรรมชาติอะนะ ไปค่ะไปค่ะมีทุกอย่างนะเดี๋ยวหน้าหนาวยิ่งสนุกใหญ่หน้าหนาวจะมีเสื้อหนาวเสื้ออะไรมาวางขายนะ เดี๋ยวถ้ามีเวลาจะออกไป ตลาดเรานี่แหละตลาดเราใหญ่นะตลาดหน้าบ้านเรานะ ตลาดนัดหน้าบ้านเราใหญ่มาก เยอะแยะผู้คนขวักไขว่เมื่อวานเนี่ย ไปกันจ้าไปกันจ้า ตอนแรกเราจะเข้าซอยนี่ แต่ไม่ได้เข้าเดินนะเนี่ยนะผักอะไรผักพาย ผักพายใช่ไหม ผักกันจองใช่ไหม ผักอะไรผักพายเนาะ ใช่ไหม รู้ว่าผักกันจองโอ้ยลืมชื่อเขาเนี่ย น่าจะกำละ10 บาทเมื่อวานถ้าลูกไม่ไปน่าจะซื้อเลย ทุกอย่างมีทุกสิ่งทุกอย่างนี่หมดเลย โอ้ยแต่ก่อนเราพาไปเดินแม่ซื้อนู่นซื้อนี่เกาะแขนเราไปตลอดนะ แต่ก่อนเราจ่ายใช่ไหมล่ะแต่ตอนนี้ตานางจ่ายป้าติโทพี่เพื่อนจ๋า ถ้าให้เอาแต่เอามือกอดอกอ่ะใครจะกล้าหยิบล่ะเอาเฉพาะที่จำเป็น <laughs> เนาะ เอาที่จำเป็นเฉพาะที่จริงเราอยากซื้อแต่ผลหมากรากไม้นะ ก็ของอะไรที่ขบเคี้ยวประมาณขนมนมเนยอะประมาณเนี้ย ประมาณนี้อันนี้คนข้างบ้านก็ซื้อผลไม้ น้องๆรู้จักกันอยู่แต่ไม่ได้ทักกันเมื่อวาน นี่แหละนางไปแล้วนะนางเข้าซอยนี้แล้วแต่เราไม่ได้เข้า เราเห็นนางอยู่ตรงนู้นเราหันกล้องกลับค่ะ หันกล้องกลับแล้วเราหันไปเดี๋ยวเราไปเลี้ยวซ้ายนะตรงนั้นค่ะ นั่นเลย อันนี้ตรงหัวมุมนี่เลยนางไปนู่นแล้ว นางเดินไปนู่นแล้วเห็นไหมยืนตรงหน้าตะนะงะ หน้าลุ้นแบบๆเราไม่ได้อยู่เราก็เลาะมานะ เลาะมาเราเลาะไป เราก็มาตรงนี้แล้วก็เลี้ยวซ้ายเช่นกันนะเราไปอ้อมเลยนะ อ้อมมาแล้วเอาไปออกตรงที่ไปตรงมุมที่นางยืนนู่นน่ะนะ ยาวไปยาวไปเจ้าค่ะ เดินไปยาวๆเดินไปยาวๆเจ้าค่ะ นั่นเลยมีทุกสิ่งอันเนี้ย นางจะมาชอบกินไอ้พวกอะไรน้ำปั่นอยู่ตรงเนี้ยแต่นางไม่ได้เดินมากับเราไง นางไม่ได้เดินนางก็ชอบเดินแหละตลาดอย่างนี้นะไม่รู้นางจะถ่ายอะไร แต่นางชอบถ่ายภาพนิ่งอะนะบางทีก็นิดๆไปให้ดูเพื่อนๆดูว่าตรงนี้นะตลาดเนี่ย นี่เราเดินเลาะไปนะเพื่อนแต่ตอนเช้ามืดอะ เช้ามืดกับข้าวตรงนี้เปลี่ยนเจ้านะมีกับข้าว ขายใส่บาตรอะ พวกน้ำพริกอะไรนะชุดละ20 บาท20 บาทเราก็ยิบยิบยิบใส่บาตรนะตรงเนี้ยตรงนี้ก็สะดวกนะเพื่อน เรามันไปวิ่งไปถ้าสมมติเราไม่ตั้งใจไม่จะไปเราก็ไปตรงนี้แหละ ไปซื้อซื้อซื้อแล้วก็ใส่บาตรใส่บาตรใส่บาตรประมาณนี้ นี่ แต่ถ้ามีโอกาสเราจะไปอีกนะ ซื้อน้ำก๊กน้ำพริกแล้วไม่ต้องไปนะคะ ไปใส่บาตรเณรน้อยอะเนาะ ประมาณนี้เนาะใส่ทีละชุดสองชุดสามชุดเอาที่สบายใจเราประมาณนี้นะ ประมาณนี้ นี่มีปลาฮ่องโกฮ่องเก๋อหมดอะมีหมดทุกอย่างอะนะ ไปเลยเดี๋ยวเราจะไปเลี้ยวข้างหน้านู่นนะมีตั๊กแตนมีอะไรมีแมงทอดอะ มีแมงทอดด้วยเนอะเราก็ชอบเหมือนกันแต่เรากลัวเล็ดจะรอดนะ มีเล็ดตัวรอมีเล็ดตัวรอไม่ไหวนะประมาณนี้ นั่นไงเนี่ยมาถึงสวนหย่อมแล้วก็เลี้ยวซ้ายต่อไปนะ เห็นไหมขาไก่ปิ้งไก่อกไก่มีหมดเลยนะ ไก่ทอดโครงไก่ทอดโครงไก่ทอดทำไมแพงเนาะที่เราซื้อแค่25 25 30 บาทอันนี้50 บาทเลยแพงนะ ไว้พวกไอ้คอสองซาวเนาะเขาจะไม่แพงกันนะกับแก้มแค่นี้นะ สองชิ้นก็100เนาะไปนั่งแทะนั่งเล็มกันมันก็ได้ฟิล ประหยัดด้วยประมาณนี้เนาะ นี่เลยแล้วก็เบลอใบหน้าเขาไว้นะเราเอาตัวหนังสือปิดบังอะนะเพราะว่าช่วงไอ้แถวเนี้ยเด็กเยอะ เด็กมีเยอะที่เราเอาเบลอๆก็คือเป็นเด็กนะทุกท่านค่ะที่ผ่านมาเนาะ น้องๆก็จะนั่งขายของมั่งอะไรมั่งอยู่ตรงนั้นเราก็เบลอไปก่อนนะคะทุกท่านค่ะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ใกล้แล้วก็อันนี้ก็มีอ้อยเนาะมีอ้อยนะ ใกล้ออกพรรษาก็จะมีอ้อยแล้วก็จะมีสลากพัดอันนี้ไม่รู้เลย นี่เลยคือร้านค้าของคนไตใหญ่นี่เลยมาเปิดตรงเนี้ยที่อยู่ตรงเนี้ยคนไตใหญ่ทั้งนั้นน่ะพี่ๆเพื่อนกันร้านมีสิทธิ์จองขายแผงขายของด้วยเนาะ นี่ถ้าเขาตรวจสอบจริงๆมันจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าไม่รู้เราก็ไม่รู้เนาะ นี่แบบเอามาเข้าแบบมีหลักมีฐานมีนู่นมีเนี่ยเป็นอาหารบ้านเขาหมดแล้วนะ มีบ้านเขาหมดแต่มาเปิดร้านบ้านเราได้แต่ถ้าสมมติว่า ไม่แน่ใจนะถ้าไปเช่าก็แบบหนึ่งไปเช่าแบบร้านค้าร้านรวงเงินประเทศไทยเราไปอยู่เมืองนอกกันเนาะ แต่ไม่แน่ใจนะ แต่ เราก็ไม่รู้เนาะประมาณนี้เราก็ยังหากิน อาหารไทยเราได้แต่อันนี้ก็เป็นไตใหญ่เป็นอาหารไตใหญ่มีที่ว่าที่เราไม่เคยกินเขาจะมาขายกันนะวันหลังจะไปส่องให้ดูนั่นเนาะ แต่บางคนก็ อะไรเนาะบางคนเขาก็แค่อะไรเนาะ แค่ไปรับมาขายประมาณเนี้ยเนาะ เสียงอะไรคลื่นๆไม่รู้พี่น้องค่ะ นี่ไงแมงเนี่ยนี่อันนี้ก็เหมือนกันนี่แมงเต็มเลยนะนี่ไปดูเลย นู่นมีทุกอย่างทุกทีนางจะชอบกินไม่รู้เราเดินมาไม่ทันหรือเปล่าไม่รู้ นางน่าจะไม่ซื้อแหละ นี่แหละเดี๋ยวเราเลี้ยวกลับเลยนะเดี๋ยวเราเลี้ยวกลับนะ เมื่อกี้เราออกตรงนี้มาซอยเนี่ยนะนู่นที่คนเยอะๆเห็นยืนรอตรงนู้นน่ะเป็นไตใหญ่ร้านไตใหญ่เด้อนะเห็นไหม นู่นเห็นแข้งขาไหมร้านเนี่ยเยอะมากซ้ายมือมุม เนาะตรงเนี้ย นี่เลย ฝากไว้ด้วยนะคะฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะทุกท่านค่ะ ฝากช่องเล็กๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกท่านด้วยนะคะ ขอบคุณและขอบคุณที่มา ชมคลิปจนจบ คลิปนี้นะคะฝากขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งขอบใจเป็นอย่างมากเด้อแม่นมชีวิตเรียบง่ายนะคะพาเดินตลาดค่ะตอนนี้ใกล้จะหมดเวลาแล้วนะคะก็ฝากกดไลค์กดไลค์กดติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะแล้วเราก็ ขอให้ทุกท่านทุกคนนะ เจอกันใหม่ใน EP หน้านะคะ น่าจะเดินไปอีกสักนิดหนึ่งนะทุกท่านค่ะตอนนี้ได้22นาทีนะคะนี่เลยเราเดินไปละ เมื่อกี้เห็นนางอยู่ตรงนี้นะลูกสาวไปรู้ไปไหนซะแล้ว เราต้องปิดกล้องเลยนะเราจะปิดกล้องเลยนะขอบพระคุณทุกท่านขอบพระคุณทุกไลค์ขอบพระคุณทุกเลิฟนะคะ ไปก่อนนะคะ23นาทีบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ